บางครั้ง ก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะ ต้องการน้ำสักแก้วก็พอแล้ว มอมแมมอย่างนี้ใครจะมองอะ สวัสดีครับ วันนี้นะ ก็ ฝนตกมาแล้วนะครับ กำลังจะได้เลิกเลยพอดี พอฝนตกมาเลยก็ความคิดมาเลยครับ ก็อยากจะบันทึกไว้ในเป็นความทรงจำนะครับ ไปเอากล้องมาตั้งเลยครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ฝนตกอยู่นะครับ ผมอยากรู้แค่ว่า ถ้าผมก่อผ่าฝนเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ มันจะเละขนาดไหนนะครับ เพราะว่าฝนตั้งเขามาแล้วผมกะว่า น่าจะตกหนักแน่ๆครับ ผมก็เลยเอากล้องมาตั้งเลย แล้วก็จะก่อให้ดูเนี่ยครับว่า มันจะเละขนาดไหนนะครับ มันอาจจะคิดเป็นในเรื่องสนุกนะ แต่ว่า เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมคิดไม่เหมือนใครครับ ผมคิดผมก็ทำเลย แล้วผมพูดกับตัวเองว่า ถ้าผมจะทำผมก็ทำนะครับ ถ้าผมไม่ทำก็จะไม่ทำเลยนะครับ แต่ผมเป็นคน พูด แล้วต้องทำครับ อันนี้คือพูดกับตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปพูดกับใครนะครับ บอกอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เราก็ทำไว้เพื่อที่จะบันทึกเป็นความทรงจำของเรานะครับ เวลาทำเสร็จแล้วจะได้มีบอกเฮ้ย มีคนก่อบ้านดินขณะที่ฝนตกด้วยนะ มันอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ แต่ก็แค่อยากจะลองทดลองดูนะครับ ผมเป็นคนชอบทดลองนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ผมจะลองดูก่อนนะครับว่ามันจะเละไหม มันจะพังไหม มันจะเป็นแบบไหน เพราะว่าคนเรามัน มองไม่เห็นแล้วครับว่ามันจะออกมาสวยหรือจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่อันนี้คือการทดลองของผม ถ้าผมคิดผมทำเลย จะออกมาแบบไหนก็แค่ยอมรับความจริงนะครับ มันก็เท่านั้นแหละครับ แล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครด้วยนะ ผมก็ทำของผมก็เก็บไว้ในส่วนของผม ผมก็เลย อยากจะทดลองดูนะ ฝนก็ตก ผมก็คิดว่าจะตกหนักมากเลยนะครับ แต่ ก็ตกไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเอ้าไม่เป็นไร ก็ฝนแค่นี้ก็ ทำงานสบายดีเนาะ เย็นๆ แต่ก็หนักเป็นบางช่วงนิดๆนะครับ แต่มันไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่า ตรงนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงฝนมากนะครับ เพราะว่า ยังไงไม่รู้นะ แต่ตัวผมนี่ก็โดนฝน เปียกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ สนุกดีครับผมรู้สึกว่า ทำอะไรที่แบบ ท้าทายมันก็ดีไปอีกอย่างครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเขาก็คงไม่ทำหรอกครับ เพราะว่าฝนตกมาแล้วนี่ โอกาสที่ ดินจะเปียกดินจะเละเนี่ย มันมีแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ แต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะผมมองว่า เอ้ย มันน่าจะสนุกนะ ถ้าเราทำมาแล้วมันน่าจะออกมา แบบไหนมันอาจจะเละเทะขนาดไหนมันก็ น่าจะสนุกนะผมคิดว่านะ ผมก็เลย เอากล้องมาตั้งเลยแล้วกะว่าจะ เนี่ยแหละครับ ก่อผ่าฝนให้ดูดิว่ามันจะเป็นแบบไหนเละขนาดไหนแค่นั้นแหละครับเพราะว่า ผมรู้อยู่แล้วว่าก้อนดินเนี่ยพอโดนฝนนะมันไม่เป็นอะไรครับ ผมก็เลยไม่ได้กลัวเรื่องตรงนั้นนะครับ เพราะว่าโดนฝนหนักแค่ไหนมันก็ แค่ชื้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็แห้ง พอก่อเสร็จเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะทำประมาณไหนนะเพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว ก่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เลิกแล้วครับเพราะน่าจะได้แค่2ชั้นเนี่ยครับ แต่ตอนที่ผมทำผมก็ทำไปเรื่อยนะผมไม่ได้มาดูโทรศัพท์นะครับแบตหมดไปตอนไหนไม่รู้ โอ้โห แต่หลังจากที่ฝนตกไปหลังจากที่แบตหมดไปฝนตกหนักครับตอนก่อครับ แต่ดันโทรศัพท์แบตหมดเนี่ยครับก็เลย ไม่ได้มีภาพเหล่านั้นมาเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เราก็ ทำยังไงเราไม่ได้มามองเนาะ มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับ อะไรที่ ผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะอย่าไปยึดติดนะได้แค่ไหนก็แค่นั้น แค่ให้รู้ว่า เราพูดจริงทำจริงก็แค่นั้นแหละครับผมสำหรับผมนะ เพราะว่าผมพูดว่าจะก่อผ่าฝน ผมก็จะทำครับ จะออกมาแบบไหนยังไงก็ไม่เป็นไรสบายดีนะครับ ทำงานแบบนี้ ก็ดีนะครับไม่ได้เดือดร้อนใครทำไปเรื่อยๆแต่อย่าหักโหมแค่นั้นแหละครับผมก็ทำนิดๆนะเนี่ยผมก็เพิ่งมาก่อช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ ตรงห้องกินข้าว เมื่อตอน เช้านะครับผมก็ก่อไป2 ชั่วโมง กว่าๆนะครับ อันนี้ก็ มาทำช่วงเย็นแล้วครับ5 โมงกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยผมเป็นคนอย่างเงี้ยแหละครับ ทำใกล้ๆจะมืดแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นว่าฝนกำลังจะมาผมก็เลยอยากจะเก็บเป็นความทรงจำนะครับ ก็วันนี้จะมีมาให้ชมแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ